โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง iammos นะครับวันนี้นะฮะก็ได้ผู้โชคดีแล้วนะครับสำหรับการนะครับที่ผม ฉลอง 1,000 Subscribe นะครับก็คือ คุณเดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูนะครับ ก็คือคลิปที่ผม ทำก่อนหน้านี้นะครับก็คือแจกปัตตาเลี่ยนนะครับฉลอง 1,000 Subscribe นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์นะครับ ก็ทุกคน ก็คอมเมนต์มานะครับแต่นะครับมีคนเดียวนะครับที่ทำตามกติกาทุกอย่างนะครับก็คือติดตามเพราะกำลังฝึกตัดผมและดูการรีวิวเครื่องตัดผมก็ประมาณนี้นะครับของผมทำเกี่ยวกับการรีวิวปัตตาเลี่ยนนะครับ โอเคก็ทำตามกติกาทุกอย่างนะครับก็มีชื่อเฟซแล้วก็ลิงก์นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะแจกนะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับให้กับคุณ พานุยาชิโนอาจจะอ่านผิดนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับโอเคก็จะแจก2ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นฟันเดิมๆมาจากโรงงานนะครับตัวนี้ก็เดิมๆมาจากโรงงานนะครับตัวนี้สามารถเอาไปรับผมได้ นะครับ รับผมได้นะครับนะ กับร้านที่อยู่ใกล้บ้าน นะครับรับผมนะครับอันนี้คือเดิมๆนะครับฝึกตัดผมนะครับก็ฝึกได้ นะครับก็สนับสนุนกันไปนะครับเพราะว่าเราอาชีพเดียวกันเราก็ต้องสนับสนุนกันนะครับอันนี้ก็ตั้งใจซื้อมาแจกโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับก็เลยแจก ในโอกาสนี้ไปเลย โอเคเดี๋ยวผมจะใส่อีกทีหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปส่งนะครับให้กับคุณพานุละกัน นะครับชื่อ YouTube ของเขานะครับก็คือ มิลิออนกูดเนสหรือเปล่านะครับผมอ่านผิดหรือเปล่านะครับเนี่ยมิลเลียนหรือเปล่านะครับมิลเลียนกูดเนส นะฮะช่องของเขาก็คือช่องนี้ นะครับยังไงก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามให้เขาด้วยนะครับตอนนี้ผู้ติดตามก็110 คนนะครับก็มีการทำปัตเตอร์เลียนมี การตัดผมนะครับก็เป็นคลิปแนว สไตล์ ทั่วๆไปนะครับสไตล์การทำคลิปสไตล์แบบว่าเรียวๆนะครับคล้ายๆผมนะฮะโอเคก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับช่องนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะทำคลิปไปส่งเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปส่งนะ ให้คุณ มินเลียนหรือเปล่านะครับอ่านผิดโอเคเดี๋ยวเราไปส่งกันเลยนะครับโอเคครับตอนนี้ก็ได้ชื่อที่อยู่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะไปส่ง แล้วนะครับก็ที่บ้านมันมีบริษัท ตัวแทนเคอรี่อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปส่ง ให้ตอนนี้เลยนะครับชิวๆนะครับ ไปส่งให้ชิวๆขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งให้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกัน ครับผมก็กำลังจะออกไปส่งนะครับตอน ที่ผมถ่ายคลิปเมื่อกี้นะฮะลูกค้านะครับก็มาพอดีนะครับแล้วก็ตัดให้ลูกค้าไป1คนนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เก็บกวาดนะครับกวาดพื้นกวาดอะไรก็กำลังจะออกไปอีกนะครับลูกค้าก็มาอีกนะครับ2คนนะครับแล้วทีนี้ กินเวลาไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วทีนี้ผมเหนื่อยมากนะฮะตอนนี้ก็กินข้าวนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ออกไปส่งนะครับเหนื่อยมากนะครับโอเคตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีแรงเพิ่มขึ้นแล้วแหละนะฮะเดี๋ยวผมจะออกไปอีกทีนึงนะครับแม่ลูกค้าเนี่ยมาตอนนี้ <laughs> ไม่ได้ไปส่งของนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังจะไปส่ง นะครับก็กินเมื่อกี้นะครับกินเพิ่งอิ่มนะครับแล้วก็นั่งพักเอาแรงสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าเหนื่อยมากๆนะครับเหนื่อยจริงๆนะครับไองานที่แบบเราจะต้องใช้สมาธิเนี่ย มัน ต้องเหนื่อยมากนะครับเหนื่อยมันเหนื่อยในมันคล้ายๆว่ามันล้านะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวไป ส่งกันเลยนะครับตอนนี้พักเอาแรงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้า นะฮะเมื่อเช้าก็ตัดไปอีกไป ลูกค้านะครับมาตอนเช้าๆนะครับก็ไม่ได้กินนะครับก็เลยต้อง เลทนะฮะโอเคเดี๋ยวตอนนี้ก็ประมาณสักบ่ายสอง เอ้ยบ่ายสามแล้วนะครับนี่ผมเพิ่งจะกินข้าวตอนบ่ายสามนะครับเนี่ย โอ้โห เหนื่อยขนาดนี้ <laughs> ไม่กินข้าวก็โอ้เกินไปโอเคเดี๋ยวผมจะไปส่งแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันที่ ตัวแทนนะครับ เคอรี่นะครับโอเคเดี๋ยวไปกันเลย โอเคครับตอนนี้ก็ส่งให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะโอเค ก็ส่งให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ข้อมูลก็ประมาณตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผม จะไม่ขอเปิดเผยชื่อผู้ที่ส่งและผู้ที่รับแล้วกันนะครับ ก็จะปิดไว้ประมาณนี้นะครับจะบอกแค่อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ ขอให้นะครับที่ผมส่งไปนะครับเป็น ทุนนะครับในการต่อยอดของร้านนะครับที่จะ เอาไปประกอบวิชาชีพนะครับก็เห็นน้องเขา ทำร้านอยู่นะครับเปิดร้านตัดผมนะครับก็เอาตัวนี้ไป เป็นทุนแล้วกันนะครับถือว่าผมสนับสนุน ให้ ทำต่อไปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ก็ออกไปส่ง ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ น่าจะพรุ่งนี้หรือเมื่อรืนนะครับ ที่จะได้รับนะครับ น้องไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็คือผมเสียตังค์ในการส่งนะครับ ก็คือค่าส่งนี่อยู่ประมาณ 115 บาทนะครับ ส่งเป็นซองไปนะครับ ก็คือเป็นกล่องนั่นแหละนะครับ ก็แต่ว่าเอาใส่ซองนะครับ เอาใส่ซองเป็นซองเคลือบไปอีกทีนะครับ ไม่ได้ใส่กล่องเพิ่มอีกนะครับ ก็อีกประมาณสัก 1 วัน 2 วันก็น่าจะได้ของแล้วแหละนะครับ เพราะว่า บริษัทนี้ส่งของไปอยู่แล้วนะครับ ค่าส่งก็ 115 บาทนะครับ ก็คือส่งให้ฟรีๆเลยนะครับ เอาไปเป็น ทุนการศึกษาหรือเอาไปต่อยอดนะครับ ในการประกอบวิชาชีพได้เลยนะครับ ก็ขอให้รับสิ่งนี้ไปด้วยความ ดีใจด้วยนะครับ ผมก็เต็มใจที่จะให้อยู่แล้วนะครับ ส่งให้ 2 กล่องเลยนะครับ ส่งให้ 2 ชิ้นเลยนะครับ คนเดียวนะครับ เพราะว่าไม่มีใครที่จะ ทำตามกติกาเหมือนน้องนะครับ ก็คือคนอื่นก็มีแค่คอมเมนต์นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าของน้องเนี่ยทำตามกติกาที่ผมตั้งไปไว้ทุกอย่างก็คือ 1 นะครับ เหตุผลนะครับที่ติดตามนะครับ 2 ก็คือชื่อ Facebook นะครับ 3 ก็คือลิงก์นะครับ เพื่อที่จะ ให้ลิงก์ไปยัง Facebook ของคุณโดย ง่ายๆขึ้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ ถ้าหากติดตาม เพิ่มถึง 2,000 3,000 หรือยังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปแจกอีกต่อๆไปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you.